เวลาเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นสิ่งทรงสร้างแรกของพระเจ้า อาเมน
อาเมน
แล้วที่ที่พระเจ้าอยู่ที่นั่นคือไม่มีเวลา พระองค์บอกว่าในประถมกาลคือจุดเริ่มต้นของเวลา พระองค์จึงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แปลว่าก่อนที่จะเกิดธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟพระเจ้าอยู่มาก่อน ก่อนที่จะเกิดกาลเวลานับวินาทีแรก พระเจ้าดำรงอยู่มาก่อน
อาเมน
แปลว่าคำว่านิรันดร์กาลไม่ใช่ขอบเวลา แต่คำว่านิรันดร์กาลคือใครครับ คือบุคคลที่ชื่อว่ายะเวห์
อาเมน
แล้วไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟออกมาจากผู้ที่เป็นพระผู้สร้างทั้งหมดคือออกมาจากยะเวห์โคโลสีบทที่1ข้อ16อาจารย์เปาโลเลยบอกไงครับว่า ทุกสิ่งถูกสร้างในพระองค์ ไม่มีอะไรอยู่มาก่อนพระองค์ ไม่มีอะไรอยู่นอกจากพระองค์ ทั้งหมดอยู่ในพระองค์อยู่ภายใต้พระองค์ทั้งหมดและปรบมือกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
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 กฎฟิสิกส์ของการสร้างบอกว่าอะไรครับ time space matter time แปลว่าเวลา space คือพื้นที่ ต้องมีเวลาและมีพื้นที่ matter จึงสร้างออกมาเป็นสสารวัตถุได้ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ในปฐมกาลปฐมกาลเป็น times เป็นเวลา พระเจ้าสร้างจักรวาลฟ้าสวรรค์จักรวาลเป็นพื้นที่ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็น space และหลังจากนั้นพระเจ้าสร้าง matter คือสร้างโลกแปลว่าหลักการฟิสิกส์ถูกอธิบายเรียบร้อยแล้วครับในปฐมกาลบทที่1ข้อที่1เราปรบมือกับจอมเจ้านาย
ฮาเลลูยา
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 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ รู้ไหมเพราะอะไร ผมกำลังจะบอกว่า คุณไม่สามารถหนีจากพระเจ้าได้ คุณไม่สามารถที่จะวิ่งออกจากพระเจ้าได้ เพราะว่าทั้งจักรวาลและทุกสิ่งนี้เกิดขึ้นในพระเจ้า อาเมน
อาเมน
นั่นหมายความว่าหากคุณเกิดมีชีวิตขึ้นมาอยู่ในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าเลือกที่จะรักคุณแล้ว ถ้าพระเจ้าเลือกว่าเราจะเอาคนคนนี้มาเป็นคริสเตียนในประเทศไทย ญาติเขายังไม่เชื่อแต่เราจะเอาคนคนนี้มาเป็นลูกสาวเรา เราจะเลือกคนคนนี้มาเป็นลูกชายเรา แล้วพระเจ้าเลือกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเพิ่งมาเลือกตอนคุณรับเชื่อหรือเปล่า เลือกเมื่อไหร่ เลือกตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะวางรากฐานของโลกว่าจะมีคุณในปี 2025 ที่จะมานั่งในพระราม 9 ซอย 57 และจะมายกมือสรรเสริญพระองค์ใน Come on
เอเมน
ใครบางคนอาจจะพูดให้คนใกล้ตัวคุณหยุดรักคุณได้ มนุษย์หูเบาและเปลี่ยนใจไม่รักเราได้ แต่ใครจะเปลี่ยนพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคุณและครอบครัวของคุณ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยู่ในพระองค์และพระองค์เลือกคุณมาตั้งแต่ก่อนสร้างโลกให้คุณเป็นที่รักของพระองค์ เพื่อคุณจะได้เป็นภาชนะแห่งของดี เดินอยู่บนโลกยิ้มแย้มแจ่มใสครอบครัวไปดีมาดี มีตังช่วยเหลือคนอื่นมีตังดูแลครอบครัวมีความเชื่อมีฤทธิเดชขับผีออกรักษาโรคถ้าพระเจ้าเลือกคุณแล้ว ระหว่างทางมันอาจจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อย บอกอาจารย์ปีนี้ปีทองปีที่แล้วนี่ปีกรวด บางคนบอกอาจารย์ อาจารย์ต้องประกาศว่าเป็นปีทองนั่นแหละ หนูจะเอาทองไปขาย ระหว่างทางมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เพราะเรากำลังเดินทางไปสู่ความไพบูลย์ แต่หากพระเจ้าเลือกท่านมาเป็นลูกแล้วและทำสัญญา ตั้งแต่ก่อนก่อร่างสร้างโลกว่าเขาจะมาเป็นคริสเตียนเขาจะมาเป็นผู้ประกาศของเรา แปลว่าระหว่างทางพระเจ้าไม่ได้การันตีว่าทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีตรงนั้นตรงนี้ขึ้นขึ้นมันจะมีเป็นเรื่องปกติ ฮาเลลูยา
Hallelujah.
แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าระหว่างทาง คุณรู้ว่าคุณอยู่ในพระเจ้า คุณอยู่ในพระองค์ คุณจะงอนพระองค์กี่ครั้งคุณจะเสียความเชื่อกี่ครั้ง คุณจะแบบอธิษฐานไม่ได้สักทีแล้วคุณจะหนีไป ทำอะไรไม่รู้สักอย่างกี่ครั้ง คุณจะขึ้นไปบนภูเขาสูงดาวิดบอกข้าหนีพระองค์ขึ้นไปอ่ะข้าเจอพระเจ้าบนภูเขา ที่สูงหนีพระเจ้าไม่พ้นอ่ะข้าขอไปในหุบเหวลึกดำดิ่งลงไปในหุบเหวลึกอ่ะ ข้าเจอพระเจ้าในหุบเหวลึก แล้วดาวิดบอกว่าแม้กระทั่งข้าไปตั้งเต็นท์นอนอยู่หน้าประตูมรณาคือหน้าประตูนรกอ่ะ คงไปยืนอยู่ต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณที่คนพุทธชอบบูชา ต่อให้ท่านไปอยู่ในนรกคุณคิดว่าพระเจ้าไม่เห็นเหรอครับแม้กระทั่งว่านรกและสวรรค์ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์โดเมนของผู้ประดิษฐ์เซิร์ฟเวอร์ทุกอย่างอยู่ในพระเจ้า
Amen.
นั่นหมายความว่า ท่านหนีพระเจ้าไม่ได้ ไม่ว่าท่านจะเลื้อยออกไม่ให้เลื้อยไม่ว่าท่านจะพยายามจะแฉลบออกจาก พระประสงค์นิรันดร์ยังไงก็ตาม สุดท้ายพระเจ้าท่านเลือกท่านแล้ว ถ้าพระเจ้าบอกว่าคนอื่นไม่รู้เขาเลื้อยไปก็แล้วแต่เขาแต่คนเนี้ยจะล้มอีกกี่ทีจะลุกขึ้นได้ทุกที
อาเมน
ยังไงมันยังมาโบสถ์อยู่ มันจะตีลังกาฝุ่นตลบทั้งล้มทั้งลุกทั้งคลุกทั้งคลานทั้งกลิ้ง แต่สุดท้าย เขายังเป็นของเรา อยู่ดีเพราะเราเมตตาใครเราก็จะเมตตาผู้นั้นและถ้าเราจะเลือกรักใครเราก็จะรักผู้นั้น
อาเมน อาเม
ไม่มีใครเปลี่ยนใจพระเจ้า
น
ต่อให้คุณเปลี่ยนใจพระเจ้าไม่เปลี่ยนใจรักคุณ หันไปบอกคนข้างๆบางครั้งความเชื่อเธอแกว่ง
บางครั้งความเชื่อเธอแกว่ง
บางครั้งความเชื่อเธอแกว่ง
ความรักพระเจ้าไม่แกว่งนะจ๊ะ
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 ความรักที่พระเจ้ามีให้คุณคือไม่น้อยไปกว่านี้แล้ว ไม่มากไปกว่านี้แล้ว มีใครเคยขับรถแต่งบ้างครับ รู้จักเขาว่า red line ไหมครับ เวลาคุณเหยียบสุดแล้วคันเร่งมันไปตรงสีแดงอ่ะมันแต่ มันเครื่องมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันเร็วที่สุดแล้ว เข้าใจไหมครับ ความรักที่พระเจ้ามีให้คุณคือพีคสุดและไม่มีทางลงมาและไม่มีทางมากกว่านี้แล้ว รักตั้งแต่ก่อนสร้างโลก รักคุณมานานแล้ว
อาเมน